เมื่อวานนี้จำกันได้หรือเปล่าครับว่าพี่เพียวมีภาพบรรยากาศกิจกรรมพลังเล็กเปลี่ยนโลกปี 5 นะครับที่พี่มาโตะแล้วก็น้องๆคนเก่งอีก 12 คน รวมไปถึงอาจารย์ที่ปรึกษาอีก 6 ท่านนะครับได้ไปทัศนศึกษาที่ญี่ปุ่นนะครับเมื่อวานนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังไม่หมดครับ วันนี้พวกเขาทุกคนจะไปทัศนศึกษาที่ไหนกันต่อไปติดตามชมกันเลยครับ
โครงการพลังเล็กเปลี่ยนโลกปี 5 โดยกลุ่มปตทร่วมกับรายการมอเดิร์นไนการ์ตูน ที่พาน้องๆผู้ชนะจากโครงการประกวดทั้ง 12 คน พร้อมอาจารย์ที่ปรึกษา 6 คนมาที่เกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่นนั้น วันนี้เรายังอยู่ที่หมู่บ้านยูฟูอินครับ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นต้นแบบของการทำสินค้าโอท็อปในบ้านเรา ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่า โอเวอร์ปุนะครับ OVOP ย่อมาจาก One Village One Product แล้วก็เป็นต้นแบบของหมู่บ้านในอีกหลายประเทศ ทั้งการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในชุมชนให้เป็นที่ยอมรับ การผลิตที่มีคุณภาพ การออกแบบและความแปลกใหม่ รวมถึงช่องทางในการวางจำหน่ายอีกด้วยครับ ซึ่งนอกจากจะมีวางขายในร้านค้าแบบดั้งเดิมแล้วเนี่ย ยังมีการสร้างที่ขายของเล็กๆ แต่ว่าเก๋ๆ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามายังหมู่บ้านเพิ่มเติมอีกด้วยครับ ไปกันต่อเลยครับที่เมืองเบปปุ ที่บ่อน้ำร้อนจิโกคุเมกุริ มีทั้งหมด 8 บ่อด้วยกัน แต่ละบ่อก็จะมีแร่ธาตุที่แตกต่างกันไปนะครับทำให้สีของน้ำและคุณสมบัติของน้ำเนี่ยแตกต่างกันออกไปอีกด้วย เรามีเวลาได้ดู 2 บ่อ บ่อหนึ่งนั้นมีน้ำสีฟ้าสวย อีกบ่อหนึ่งนั้นมีสีแดงเลือด ซึ่งเกิดจากแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำที่แตกต่างกันนั่นแหละครับ อีกหนึ่งสถานที่สำคัญของการเดินทางทัศนศึกษาครั้งนี้ก็คือคิตะคิวชูเอโคทาวน์ครับ มีนโยบายก็คือการสร้างเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศแบบ Eco Town ครับ นโยบายที่นี่มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการหมุนเวียนทรัพยากรนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และเป็นการลดปริมาณของเสียที่เกิดขึ้นให้น้อยที่สุดครับ รวมทั้งการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สามารถนำวัตถุดิบกลับมาใช้ใหม่ได้เกือบทั้งหมด ซึ่งเมืองแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นจากการถมทะเลด้วยขยะ นอกจากนี้แล้วยังมีการร่วมทุนของกลุ่มผู้ผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ในการจัดตั้งโรงงานต่างๆ เพื่อคัดแยกและรีไซเคิลขยะจากบ้านเรือนด้วยครับ เช่น ทีวี ตู้เย็น แอร์ น้ำมัน เพื่อนำไปผลิตเป็นสินค้าต่างๆ กลับคืนสู่ตลาดนั่นเอง น่าเสียดายนะครับ เราเก็บภาพถ่ายในโรงงานมาให้ดูไม่ได้ครับ เนื่องจากเป็นความลับทางการค้าครับ แต่ว่าน้องๆ ได้เข้าไปดูในทุกกระบวนการอย่างใกล้ชิดเลยแหละครับ รวมไปถึงส่วนของการจัดนิทรรศการเพื่อให้เราได้เข้าใจมากขึ้นด้วย
ประเทศเขาเล็กด้วยมั้งคะประเทศเล็กบ้านเขาเล็ก ที่อยู่เขาเล็กอะค่ะเขาก็ให้มันเก่าแล้วเก็บไว้มันก็ไม่มีที่เก็บเขาก็เลยเอาไปทำให้มัน ไม่ให้มันรกอะค่ะเพราะว่าบางทีของที่มันพังแล้วเก็บไว้ในบ้านมันก็ใช้อะไรไม่ได้เปลืองเนื้อที่อะไรแบบนั้นเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ว่าแบบกระบวนการเป็นยังไง แล้วก็ในกระบวนการเนี่ยเขาก็ใช้พลังงานสะอาดใช้พลังงานลมอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
การที่ต่อยอดสิ่งแบบนี้ครับ จะทำให้ สังคมและประเทศชาติดีขึ้นครับ
เป็นการนำของที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับมาสร้างมูลค่า แล้วก็ให้คนในชุมชนมีอาชีพนะครับ มีเอกลักษณ์ขึ้นมา
ครับว่าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมประเทศญี่ปุ่นเขาถึงเป็นประเทศที่พัฒนานะครับแล้วก็เป็นประเทศที่สะอาดนะครับเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของคนนะครับสิ่งเล็กๆอย่างเช่นการแยกขยะครับเขาจะมีถึงแม้จะเป็นการแยกขยะนะครับแต่ว่าเขาก็แบ่งในการแยกขยะออกเป็น section นะครับเมื่อทุกคนเนี่ยมีความถนัดแต่ละด้านนะครับก็จึงทำให้ทุกอย่างของญี่ปุ่นเนี่ยมีคุณภาพเพราะนั้นก็องค์ความรู้เหล่านี้นะครับที่ผมจะเอาไปใช้ในประเทศไทยต่อไปครับ
พักเรื่องวิชาการหนักๆครับ พาน้องๆไปเรียนรู้วิถีชุมชนกันหน่อยดีกว่าที่เมืองยานากาวะที่นี่นะครับเต็มไปด้วยคลองมากมายเลยละครับ จนได้รับฉายาว่าเป็นเมืองแห่งสายน้ำชาวเมืองก็เลยเปลี่ยนจากการใช้คลองในการสัญจรมาเป็นเพื่อการท่องเที่ยว ให้คนในชุมชนเนี่ยแต่งกายด้วยชุดที่เรียกว่าฮัปปิแบบญี่ปุ่นสมัยเอโดะพานักท่องเที่ยวเรียนรู้วิถีชีวิตสองฝั่งคลองผ่านการร้องเพลง งานนี้ครับ นอกจากเด็กๆจะได้ความรู้จากเจ้าถิ่นตัวจริงเสียงจริงแล้ว ยังได้เพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงอีกด้วย
เรียกได้ว่า เราเป็นการเปิดหูเปิดตาให้กับน้องๆ ซึ่งเราคิดว่า น้องเยาวชนเหล่านี้นะครับเป็นเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกมาจาก 30,000 กว่าผลงาน เราเชื่อว่า เป็นกลุ่มเยาวชนที่มีความคิดที่ดีมากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่กล้าคิด กล้าแสดงออกนะฮะแล้วก็มองโลกในอนาคตอย่างที่เขามีจินตนาการ แล้วก็คิดว่าความคิดของเขาน่าจะนำกลับมารับใช้ สังคมรับใช้ประเทศได้นะครับ ปีต่อไปก็คงจะเช่นเดียวกันนะครับ เราคงจะเดินหน้าต่อไปในเรื่องของการที่จะ เฟ้นหานะครับกลุ่มเยาวชนกลุ่มหนึ่งเราก็เชื่อว่ายังมีเด็กๆอีกเยอะครับที่ยังเป็นช้างเผือก ยังเก่งๆอยู่นะครับ ในปีหน้านี้น่าจะมีผู้ที่ส่งผลงานเข้ามาร่วมกับทางรายการนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ
โครงการพลังเล็กเปลี่ยนโลกปี 5 โดยกลุ่มปตทร่วมกับรายการโมเดิร์นไนน์การ์ตูนในการมาทัศนศึกษาที่เกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่นครั้งนี้ เราได้เรียนรู้ทั้งด้านนวัตกรรม ด้านพลังงาน ด้านสังคม และการเรียนรู้ที่จะอยู่ไปพร้อมกับธรรมชาติ และโลกที่กำลังหมุนเปลี่ยนไป พบกันใหม่ได้นะครับในโครงการพลังเล็กเปลี่ยนโลกปี 6 เร็วๆนี้ครับ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะครับที่พี่ๆน้องๆทุกคนได้ไปทัศนศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับเห็นหน้าตาของน้องๆทุกคนแล้ว น่าจะมีความสุขกันทุกคนเลยนะ แล้วก็ยังได้ความรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ กลับมาพัฒนาประเทศไทยอีกด้วยดีมากเลยนะครับ